บล็อกครับ วันนี้
Omsin Channel
เราอยู่ในด่าน Color Block ครับ
Floating เนี่ยนะ Floating Color Block เราต้องเลือกทีมเนี่ย ใครตกจาก บล็อกไปถึงล่างสุดก่อนแพ้ เอาไหนเดียเขาเลือกทีมกันเหรอลูก ออมก็ต้องเลือกทีมด้วย เล่นไปเป็นทีมพ่อเลือกแล้วเดี๋ยวเขาจะเลือกสี
พวกทีมอะไร
ออมสีน้ำเงินก็ทีมกับพ่อนี่ โอเค หลบดีๆนะวิ่งไปเรื่อยๆจนกว่า บล็อกจะหมดชั้นที่หนึ่ง
เอาให้บอลไปข้างล่างเลย
เฮ้ยทำไมบล็อกตกเร็วจังเฮ้ยต้องวิ่งหนีดิใครตกถึงข้างล่างสุดก่อนแพ้นะคนนั้นตายถ้าทีมใครนะ เหลือเยอะที่สุดก็จะเป็นทีมที่ชนะเอ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งวิ่งตัดหน้าเราสิเพื่อน
เอาอยู่ข้างล่างสุดก่อนแล้วนะ
เพื่อนรอฉันด้วยสิเพื่อน เพื่อนเพื่อนแล้วฉันจะไปยังไงต่อเนี่ยเพื่อน โอ้โหไอ้สีเขียวมีทีมสีเขียวด้วย ก็คือเหมือนคล้ายๆเกมงูนะ ด่านเนี้ย เราพยายามทำให้เราตกช้าที่สุดออมตกเร็วที่สุดออมก็ ตายก่อนเลยแหละ
เอาตาย เราขออะไรที่ซื้อมั่ง
โอ้ my god โอ้ตกสีเขียวแล้ว ตอนนี้ทีมสีเหลืองทีมสีน้ำเงินนะเหลือ5ทีมสีเขียวเหลือ4ก็วิ่งตัดหน้าเพื่อนให้เพื่อนตกไป
ทำไมอ่ะ
เหลือ4นะ5-4นะตอนนี้โอ้พ่อตกแล้วครับ พ่อต้องพยายามลงบล็อกให้มันถูกต้อง ตาย เรียบร้อย4 3 3ครับ3 3
มีอะไรให้ซื้อมั่ง
ดูเพื่อนดิดูการเล่นของเพื่อนดิ โอ้ซื้อไม่ได้หรอก มันต้องเติม Robux โอ้โหมีคนนี้ไม่ยอมตกสักทีทีมเขียวชนะแน่เลย นี่ไงคนนี้ยังกระโดดอยู่ทีมเขียวทีมน้ำเงินไม่รู้ไกลเกินไป กระโดดทีละบล็อกเลยเว้ย อ้าวน้ำเงินชนะครับออม ทีมเราเป็นฝ่ายชนะเอาทีมแพ้ต้องเต้นเหรอ <laughs> ทีมแพ้ต้องเต้น
เดี๋ยวออมอ่ะ
ทีมแพ้เต้นอะไรน
ออมี่อยู่ไหน
ไงออมนั่งดูอยู่นี่ไง win again ไหนออมอยู่ไหน
นี่ไงออมอยู่นี่ออมอยู่นี่ ลงของซื้ออยู่
อ๋อพ่อเห็นแล้วอีรู้สีชมพูนู่น นับถอยหลัง10 วิ เล่นกันอีกรอบ อ๋อมีเลเวลด้วยเหรอเราเลเวล3มีคนเลเวล5เนี่ยนะ
เอาทีมนี้แหละ
โอ้เล่นแต่แบบทีมอีกเหรอโอเคทีมก็ทีม รอเวลาครับ3 2 1ทีมก็ทีมโอเค
อยู่ทีมเดียวกับพ่อไหม
ทีมเดียวกันพ่อสีเขียวเอาออมสีน้ำเงินว่ะคนละทีมครับ ต้องกระโดดทีละบล็อกนะ แต่เพื่อนน่ะชอบวิ่งแบบ ตัดรัวตัดรัวเลยอย่างเงี้ย วิ่งตัดรัวมันก็ ลงเร็วอ่ะ เฮ้ยได้นานที่สุดขอนานที่สุดหน่อย ตอนนี้มีใครหลงเหลืออยู่บ้าง เอ้าเราเป็นคนสุดท้ายว่ะ สุดท้ายแล้วครับขอ bye bye ไปบล็อกม่วงแล้ว
เนี่ย
ออมอย่ารีบตกสิครับ โอ้บล็อกม่วงยังมีสีน้ำเงินเหลือรอดอยู่คนนึง เอาไปเลยพ่ออย่างสบายใจอ่ะ
แกได้สี่แล้วอ่ะ
อ้าว ทำไมออมตกเร็วจัง
อะไรของมัน
ยังพ่อยังเสียใจด้วยนะ
พ่อจะชนะไหม
พ่อใช้เคล็ดลับกระโดดทีละบล็อกเหมือนคนเมื่อกี้ อ้าวลงไปสีชมพูครับปุ๊บ ยัง แต่ว่าไม่น่าจะรอดแล้วสีชมพูเนี่ย อ้าวสีเขียวเหลือหนึ่งไปพ่อจบครับสีเขียวชนะเอาไปเต้นดูนะนี่ไงออมเต้นอยู่นี่ไง
แล้วอ้อมอ่ะ
ใช่ไหมไม่ใช่ว่ะทีมที่เต้นคือทีมชนะว่ะ เนี่ย ไปเล่นอะไรกัน ไหนนี่มันยากสำหรับเด็กนะ ขอลากันไปก่อนพ่อและออมติดตามให้ด้วยนะครับ
เอาด่านของเด็กอ่ะ
แล้วพบกันนะครับ
ไอ้ด่านนี้จะตลกกว่า